น้องๆวันนี้ เราจะมาสอน เพาะ เมล็ดลำไยหรือต้นลำไยนะคะ เราทำลำไยสวยๆแล้วก็พับแล้วก็ไปมีปักเข้าไปในนี้ ปักเข้าไปในนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ ให้ห่างหน่อย แบบนี้นะ เอาหัวมันลงแบบนี้ เอาหัวลงแบบนี้ เนี่ยหัว แบบนี้ลง แบบนี้ เสียบไป ให้ลงดินนะคะ แล้วก็รอ1 สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์ ถ้ามันใกล้โตแล้วก็ เอาออกไปเพาะพันธุ์ที่อื่น นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ